แค่หกเดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
แค่หกเดือนแต่สูงได้ขนาดเนี้ย
แล้วมาแล้วตอนแรกอะพี่ตอนแรกเกิดน้องตัวเนี้ย เขาเป็นยังไงอะพี่ แรกเกิด
เกิดมาแรกๆคือยังไม่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเกิดมาก็
อืม
สูงได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ย
เจ็ดสิบกว่าเซน น้องก็เล่นโอ้โหเล่นกับควายเชื่องไหมลูกเชื่องไหมครับ ท้ายดีมากนะผมท้ายดีมาก แล้วผิวก็สวยด้วยใช่ไหมพี่
สวยครับ
โอ้โห
ตอนนั้น พอเห็นแล้วเขาเห็นว่า ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ยังไม่โตนะครับ
ครับ
ที่ได้มานะเขาก็เลย
ร้อยเจ็ดสิบฟันแท้หนึ่งคู่
ใช่ครับ
ตัวเมีย ได้มาจากไหนนะพี่ตามเพราะว่านี่เพิ่งฟันแท้หนึ่งคู่สูงร้อยเจ็ดสิบ ตอนแรกผมทักผิดตอนแรกนึกว่าตัวผู้ นี่แม่บล็อกที่มายืน ยืนอย่างเงี้ยถ้ามีคนสนใจบังปล่อยไหมครับ
มีปล่อยครับ
อืมปล่อยด้วย
ปล่อย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาคุยกับเขาได้
อันนี้เป็นลูกโก้เมืองเพชรนะผมตัวเมียหนูน่ารักเลย
ครับ
เมื่อกี้ก็สายลุงยูนอันนี้สายปูรี่แสดงว่าแกก็ไล่ไล่เก็บไล่เก็บสายเก่าๆใช่ไหมครับผม
ได้ครับ ใช่ครับ
เรียงกันเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรมั้งครับพี่แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับ
อันนี้แม่แม่เพชร
แม่เพชร
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับพี่
สูงร้อยสิบห้า
สูงร้อยสิบห้า
สิบห้าสิบหก
แม่เพชรสายไหนเหรอพี่
แม่เพชรเขาได้จากควายนาคาเฟ่ครับ
อืมไฟนาของพี่วิทย์ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าซื้อมามีที่มาที่ไปหมดเลยครับเนี่ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนที่แม่บล็อกที่มายืน ยืนอย่างเงี้ยถ้ามีคนสนใจบังปล่อยไหมครับ
มีปล่อยครับ
อืมปล่อยด้วย
ปล่อย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาคุยกับเขาได้ราคาเท่าไหร่
เรียกว่าเก็บไว้พัฒนาเองแล้วก็ปล่อยด้วยใช่ไหมผม
ก็มีมาปล่อย
อันนี้ลูกป๋าแสนนะผมลูกป๋าแสน ตอนนี้ท้องไหมพี่แม่เนี่ย
ท้องครับท้องครับหยกสยาม
อ๋อท้องหยกสยามอยู่กี่ประมาณกี่เดือนนะพี่
ที่ได้สองเดือน
อืม แม่เมลีสูงสูงเท่าไหร่ครับพี่
เกือบร้อยห้าสิบ
โอ้โห ยาวด้วยนะผม
ยาว ลำต้นก็ใหญ่
ยาวครับ แม่สายอุทัยก็จะได้กระดูกโครงสร้างแม่นี้ก็จะได้ยาวครับผมสูงยาว ท้องยังครับพี่แม่เนี่ย
ย่างครับยังไม่ท้อง
อืม เขาเคยมีลูกมาไหมพี่
ย่างครับผู้สาวแรก
อ๋อเป็นเพิ่งจะเอามา
ยังยังควายสาวอยู่เลย
จะรอทับ หยกสยามใช่ไหมพี่
ใช่ครับรอครับ
แม่เมลีแล้วแม่นี้นะครับพี่
นี่นะครับพี่วะที่ที่ แม่ร้อง
แม่รอง
ใช่ครับ
แม่รองลูกตัวก่อนเขานี่เด่นมากเลยเนี่ย
ใช่ครับเป็นครับ
แม่รองสายเพชรอุดรใช่ไหมพี่
ใช่ครับถ่ายรูปแบบ
สูงเท่าไหร่ครับพี่แม่รอง
ร้อยสี่สิบเลย
ร้อยสี่สิบ
ครับร้อยสี่สิบ
แต่เขาจะได้เรื่องอ่างเนี่ยผมอ่างเนื้อหนังอัตลักษณ์ด้วย
ใช่ ใช่
สายเพชรอุดรนี่คือ ส่วนมากจะแบบอ่างแล้วก็จ่ายลูกดีนะพี่ผมว่า
ครับ
ตอนนี้ท้องอยู่ไหมครับพี่แม่เรา
ตอนนี้ผมผสมไอไอ อะไรนะอัศวินครับ
อ๋ออัศวิน กี่เดือนแล้วพี่
เรื่องครับผู้ผสม
อ๋อเพิ่งผสม
รอรอรอดูว่าติด
และเจ้าตัวเล็กนะครับ
ตัวนี้ลูกหยกสยามครับ
ลูกหยกสยามเป็นลูกแม่รองด้วยไหมพี่
ใช่ ใช่ลูกไม่หลอก
กี่กี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนหนึ่งเดือนกว่า
อืม เดือนกว่าๆนะผมนี่แม่ลองใครที่เคยเห็น ช่อง YouTube ที่มาถ่ายนะผมก็จะเห็นลูกเขาเด่นมากแต่ก็หลายเดือนแล้วแหละเป็นปีแล้วมั้งเนาะพี่เนาะ คือที่เห็นแบบว่าอาแกวมารวมกันอย่างเงี้ยคือแกคัดมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เขาขัดครับ
แกคัดมาหมดแล้ว
ครับ เมื่อที่เขาบอกว่าอยู่เนี่ยเขาอยู่ประมาณ สิบปีแล้วห้าหกปีเจ็ดปีแล้วตัวเนี้ยอยู่อยู่กับเขาอะ
อืมอยู่ อยู่กับแกเหรอพี่
ใช่ครับแล้วก็ให้ลูกมาตั้งหลายหลายตัวแล้ว
อ๋อ
แล้วให้ลูกแต่ละตัว สวยๆเด่นๆเลยใช่
ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมครับ แค่ขนาดความสูงเอาแค่นี้ใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วคู่นี้ล่ะพี่
ตัวนี้ก็สายเดียวกับ ตัวนู้น สายดาวซีพี
อ๋อสายดาว
ตัวนี้ชื่อทอมม้วน
อืม ตัวนี้ลูกลูกตัวแรกเหรอพี่หรือว่าตัวที่เท่าไหร่แล้ว
และลูกตัวที่สองแล้วครับ
อ๋อ สายดาวซีพีนะผมสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่แม่เนี่ย
เท่ากับตัวนี้ครับร้อยสี่สอง
อืมไอ้ น้องตัวเล็กนี่ลูกใครเหรอครับ
ลูกทองแดงครับทองแดงสาย เอ่อทองแดงสายชาวไทย
อ๋อสายช้างอุทัย
ครับ นี่ครับพ่ออยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูพ่อนะผม กี่เดือนนะพี่น้องตัวเล็กอ่ะ
แต่เดือนได้ไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย อัตลักษณ์นี่ชัดเจน แล้วแม่นี้นะพี่ อ่ะแม่นี้ชื่อแม่พรทิพย์ใช่ไหมพี่
แม่พรทิพย์ครับใช่ครับเป็นสาย
ส่วนสูง
เอ่อ พ่อมันเป็นที่ว่าแสดงหนังเรื่องบาลจันทร์
อ๋อบุญเลิศ
เจ้าบุญเลิศใช่ครับ
สายบุญเลิศ
สายบุญเลิศ
อืม อ๋อ ตัวนี้นี่เองที่บังเขาบอก
ใช่ครับ
สายบุญเลิศ ควาย ควายดาราใช่ไหมครับผม
ใช่
สายควายดารา
สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
แม่ไอตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
โอ้ให้ลูกมาหลายตัวแล้ว
ถ้าเกิดพูดถึงนี่หายากนะพี่ ถ้าเกิดส
หายากครับช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วไอ้สายบุญเลิศ
สายสายบุญเลิศใช่ครับผม
ใช่
ต่อไปนี่ผมว่าน่าจะน่าจะคนน่าจะตามหานะครับพี่คนเล่นควาย
ครับ ตอนนี้ก็ยังยังยังไม่ท้อง
ยังไม่ท้องใช่ไหมพี่ ไปให้ลูกมาหลายตัวแล้วใช่ไหมครับผม
เนี่ย แล้วก็เคยมีว่า ตัวเนี้ยลูกลูกเขาอะ เขาขายได้ตัวละล้านอะ ที่เขาคุยกันนะครับที่ที่ผมได้ยินนะ
อืม โอ้แต่ แม่แกก็ไม่ธรรมดาร้อยห้าสิบเจ็ดใช่ไหมพี่
ครับ ให้ทุก แต่ละตัวขายไปขายเขาขายได้เป็นล้าน
สูงใหญ่ไหมพี่ลูกเขาแต่ละตัว
ใช่ครับ
พี่แล้วพี่ครับแล้วควายเผือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่นี้แม่ไหนครับพี่
นี่ชื่อแม่ทองคำ
แม่ทองคำ
เป็นลูกแก้วฟ้า
เป็นลูกแก้วฟ้า
ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
สูงร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม แม่ทองคำนี่เป็นลูกแก้วฟ้า โอ้โห ลูกเขาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ลูกเขาเป็นลูกใครเหรอ
เป็นลูกของเอ โก้เมืองเพชร
อ๋อ ลูกโก้เมืองเพชร ตัวผู้ตัวเมียครับพี่เนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมีย แม่ทองคำนี่มีลูกแล้วกี่ตัวเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ที่รู้อยู่กับเรานี่ให้มาตัว
อืม
แต่ตัวนี้ก็ ผสมไอ้หยกสยามแล้ว
ผสมหยกสยามใช่ไหมพี่ อันนี้เป็นลูกโก้เมืองเพชรนะผมตัวเมีย แล้วแม่นี้ล่ะพี่
นี่ชื่อแม่ดอกแก้ว
แม่ดอกแก้ว
เป็นสายปุรี
สาย อ๋อ สายเก่าเลยเหรอพี่เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ก็สายลุงยูน อันนี้สายปูรี่ แสดงว่าแกก็ไล่ไล่เก็บไล่เก็บสายเก่าๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ได้ครับ ใช่ เหมือนตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นพ่อพ่อ พ่อพันธุ์เก่าของเขา ที่ว่าเคยตอนนั้นเคยเดินประกวดเลยครับ เคยเดินงานประกวดอยู่ได้ระดับสามระดับสี่อย่างเงี้ย
พ่อพันธุ์เก่าของของของที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับพ่อเก่า
อืม มีชื่อชื่ออะไรเหรอเนี่ย
ขุนหาญครับ
ขุนหาร
ใช่
อืม เคยประกวดด้วยใช่ไหมพี่
ส่วนมากไอ้ไฟเผือกเนี่ยส่วนมากจะอยู่จะอยู่นู่นนะครับอยู่
อยู่ที่ไหน
สระบุรี
อ๋อสระ
ถ้าสระบุรีไฟเผือกก็จะย้ายไปอยู่นู่นหมด
ตัวนี้ สูงใหญ่ สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้ร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ
ร้อยตัวผู้ตัวเมียพี่
ตัวตัวเมียครับ
ตัวเมีย ร้อยเจ็ดสิบเลยโอ้โห
แล้วก็ ฟันเพิ่งจะฟันแท้หนึ่งคู่ ถ้าควายถ้าควายฟันแท้หนึ่งคู่อายุจะประมาณสองปีกว่า
ร้อยเจ็ดสิบฟันแท้หนึ่งคู่
ใช่ครับ
ตัวเมีย ใหญ่มากจริงๆนะเนี่ย
ครับ
นี่ฟันแท้คู่เดียว
ผสมแล้วครับผสมไอ ออมสิน
ผสมออมสินด้วย
กะว่าจะลองสายเผือก
โอ้โห
กะว่าจะลองสายเผือกว่าจะดูว่ามันจะให้ประมาณ
นี่ครับผมดูการพัฒนาอันนี้บังเขาคิดเองเลยใช่ไหมพี่
ใช่คิดเองครับ
โหดูการพัฒนาดูการมองของบังนะผมแม่ชื่อชื่อแม่อะไรนะพี่
เออช้างดำครับ
แม่ช้างดำสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับผมฟันแท้หนึ่งคู่ บังแกเอามาผสมพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เผือกคือจะเอาโครงสร้างแม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
กับ ความสวยงามของพ่อความหล่อของพ่อโครงสร้างพ่อด้วยผสมกัน
ใช่
โอ้โหและคิด
เดี๋ยวรอติดตามผลงาน
ใช่ครับผมต้องรอติดตามเพราะว่านี่เพิ่งฟันแท้หนึ่งคู่สูงร้อยเจ็ดสิบ ตอนแรกผมทักผิดตอนแรกนึกว่าตัวผู้
ก็
โอ้โห พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อพ่อพันธุ์อะไรนะพี่
เจ้าทองแดงครับ
เจ้าทองแดง
ครับผม
ทองแดงเป็นลูกใครเหรอครับ
เป็นหลานช้างอุทัย
เป็นหลานช้างอุทัยเป็นพ่อพันธุ์ของน้องตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม ใช่
ทองแดงนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบหก
ร้อยห้าสิบหก
ร้อยห้าสิบแปด สูงร้อยห้าสิบแปด
ร้อยห้าสิบแปดกี่กี่ปีแล้วพี่เจ้าทองแดง
สองปีกับสิบเอ็ดเดือน
สองปีสิบเอ็ดเดือนยังไม่สามฟันกี่คู่ครับพี่
สองคู่แล้วครับ
ฟันสองคู่
สองคู่เพิ่งขึ้น
อืมเพิ่งเรียกว่าเพิ่งหลุดแล้วก็เพิ่งขึ้น
ใช่
โอ้ตัวนี้จะเอาไปเดินเล่นไหมพี่เนี่ย
เดินเล่นครับเดินเล่น
เดินเล่นที่
เดี๋ยวไปเอ่องานนครนายกครับ
งานนครนายกที่จะถึงใช่ไหมครับพี่
ใช่
โอ้โห จะให้ทองแดงนี่เป็นลูกลูกใครเหรอพี่
พ่อมันชื่อเจ้ายักษ์ครับอยู่ บ้านนานครนายก
อ๋อพ่อชื่อเจ้ายักษ์เป็นเป็นหลานเป็นเอ้ยเป็นลูกของใครนะพี่
เป็นลูกของท้าวไทย
เป็นลูกของช้างอุทัย
แม่ก็แม่แม่เขาก็ชื่อแม่ขวัญ เป็นควาย
อืม
ควายเก่าแก่แล้วอยู่ที่ บ้านนานครนายก
อืมตอนนี้บังก็ ไป เรียกว่าไปได้มาอีกเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ครับได้มา
โอ้ถือว่าตัวดีนะครับเนี่ย ตัวดีครับผม
ตัวนี้เขาไปดูเองนะครับตอนนั้น พอเห็นแล้วเขาเห็นว่า ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ยังไม่โตนะครับ
ครับ
ที่ได้มาแล้วเขาเรียก
ไป เห็นจุดเด่นใช่ไหมพี่โอ้โหหาง
เห็นว่า
ขอดูชัดๆหน่อยครับผม
ร้อย
โอ้โหหางเป็นพุ่มเลยหางยาวนะครับเนี่ย ท้ายดีด้วยครับ ท้ายดีตำแหน่งโคนหาง ลำตัวดีมากครับผม ได้ผสมไปมั่งยังครับพี่หรือว่ารอเขาได้อายุก่อนครับ
ผสมไปแล้วครับตัวสองตัวนั่น
อืม ผสมไปแล้ว แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ไอ้ลูกเขา
ก็ตามที่ที่ที่ดูเมื่อกี้นะครับ
อืม เรียกว่าหน้าแล้วก็ลำตัวนี่ลำตัวเขาดีนะผมสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับเนี่ย ตัวนี้มีเปิดรับผสมไหมครับพี่ อนาคต
อนาคตมีเปิดนะครับ
เปิดยังไงครับพี่ราคาหรือว่า
ก็ เดือนนี้ก็อยู่ประมาณสามเอ่อตัวละสามพัน
ตัวละสามพัน ประกันกี่รอบครับพี่
สามรอบ
ประกันสามรอบเหมือนกันอืม นี่ครับผมมาถึงทีเด็ดน้องหยกมณี ทายาทหยกสยามใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหหกเดือนสูงร้อยสามสิบสี่
ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับผม ดูน้องเขายืนข้างควายนะครับ โอ้สูงเท่ากันเลยเนี่ย โอ้โหหกเดือนนะผม แม่นี่เขาเป็นแม่ไหนครับพี่
แม่แม่ ชื่อแม่วง
แม่วงสะ
แม่เป็นสายควายควายป่าผสมมเหสา
อ๋อ
ใช่แต่แม่ไม่ค่อยจะ เราก็ดูเอาแม่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่
แม่ สูงสูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่เขา
ร้อยสี่สิบได้ ร้อยสี่สิบได้
โอ้โห
แต่ลูกอะสูงจะเกือบเท่าแม่แล้ว
คือลำตัวเขานี่หกเดือนจะยาวเท่าแม่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วลำตัวนี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับผม แล้วมาบวกกับความสูงร้อยร้อยสามสิบสี่อีกโอ้โห แม่ตัวนี้นี่เคยมีลูกมาก่อนไหมพี่
ตอนที่อยู่นี่ยังไม่เคยปีเลย
อืมเพิ่งมาเพิ่ง
เพิ่งมานี่ตัวแรก
โอ้โห
ตัวนี้ตัวแรกแล้วก็ในท้องเนี่ย ลูกออมสิน
ในท้องรวมสินอีก
ครับ คือเราได้ตัวนี้มาแล้ว
ครับ
คือได้ตัวนี้แล้วหยกมาให้ลูก ตัวขนาดนี้ ก็เลยลองดูเอาออมสินใส่จากขนาดไหน
โอ้โหครับผม นี่ผมเห็นผมยังชอบเลยเนี่ย
ใช่
ใช่ครับออกมาข้างนอกใหญ่มาก โอ้โหนี่ครับผมน้องหยกมณี คือ บังบังเขาเห็นอย่างนี้แล้วว่าไงครับพี่
ครับ
บังเขาเห็นอย่างนี้เขาพอใจในผลงานหยกสยามไหมครับ
พอใจครับคือพอใจอย่างมากเลยที่ ให้ลูกมาอย่างเงี้ย คืออายุแค่หกเดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
อายุแค่หกเดือนแต่สูงได้ขนาดเนี้ย
แล้วมาแล้วตอนแรกอะพี่ตอนแรกเกิดน้องตัวเนี้ย เขาเป็นยังไงครับพี่ แรกเกิด
เกิดมาแรกๆคือยังไม่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเกิดมาก็
อืม
สูงได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ย
เจ็ดสิบกว่าเซน ก็ถือว่าตอนตอนแรกนี่คือเหมือนควายปกติ
ใช่ครับไม่ค่อยปกติ
แต่พอมาออกมังนอกมาอาจจะได้น้ำนมแม่แล้วก็พันธุกรรมพ่อ
ใช่
ใช่ไหมครับผม โอ้โห นี่จะตัวเท่าแม่อยู่นะครับผม โหใน Facebook ติดตามรอรอดูเยอะมากครับพี่ผมโพสต์ไปเมื่อคืนควายหกเดือนสูงร้อยสามสิบสี่โอ้โหมีแต่คนรอดูนี่ครับผมวันนี้มา พามาชมแล้ว ท้ายดีมากนะผมท้ายดีมาก และผิวก็สวยด้วยใช่ไหมพี่
สวยครับคือมาทำทางทำพ่อหมดเลย
โอ้โหมาสายควายงามนะผม
อีกไม่นานนะได้ได้ได้ดูในสนาม
แล้วโอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูแม่ครับ
เขาก็เลยคัดคัดที่ว่าตัวไหนดีอย่างเงี้ยเขาก็คัดออก
อืม ก็เลยได้แม่นี้มา
ใช่ครับ
อย่างที่เขาว่าควายเลือกเจ้าของใช่ไหมครับผมถ้าเกิดคัดมาได้อย่างนี้และดูเขาตอบแทนให้นะผม
ใช่ ครับ
โอ้โห แต่โอ้โหแม่เขาที่พี่บอกว่ายังเป็น ควายป่าผสมกับมหิงสาใช่ไหมครับผมอัตลักษณ์อาจจะไม่ค่อยชัดเจนแต่ที่
ใช่
อัตลักษณ์น้องตัวเล็กที่ได้มาก็คือได้พ่อ
ไม่พอแต่แม่เขายิ่งดีว่าแม่ให้น้ำนมดี
อืม
น้ำนมแม่ดี
แม่ก็มีส่วนเด่น
ใช่
คือการเจริญเติบโตของลูก
ใช่
ให้น้ำนมใช่ไหมครับพี่
แต่จะบอกว่าทางตัวไม่ ไม่มีอะไรดีเลย
ก็คือ
ทำแม่
พูดพูดง่ายๆตามภาษาก็คือเหมือนแม่มันบ้านใช่ไหมพี่แม่มันบ้านเลย
ใช่แม่มันใช่
โอ้โห น้องก็เล่นโอ้โหเล่นกับควายเชื่องไหมลูกเชื่องไหมครับ ดุไหมลูก ควายดุไหม น่าจะไม่ดุนะครับผม เล่นชอบเด็กชอบนะผมเด็กเล่นได้น้องตัวนี้เนี่ยอนาคต บังเขาวางวางแผนไว้ไงพี่
กะว่าจะเดินสนาม
เดินสนาม แล้วถ้าเกิดคลิปคลิปนี้ออกไปแล้วมีคนมาสนใจบังปล่อยไหมครับ
ยังไม่ปล่อยครับคือตัวนี้เขาเก็บไว้ก่อน ตัวนี้คือ เขาจะเก็บไว้ก่อนเลยคือไม่ไม่ ไม่จะไม่เปิดราคาเลย
ไม่เปิดใช่ไหมพี่
ใช่
ปกติถ้าเกิดผมไปเจอคอกไหนที่แบบว่าอย่างนี้นะผม ทายาทตัวไหนที่แบบอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยพลาดครับพี่คือแบบว่า มันหายากนะพี่ อายุแค่นี้แล้วก็สูงแค่นี้ อัตลักษณ์เขาครบหมดนะผมครบทุกจุด สีพงสีผิวที่ผมบอกแล้วก็หางแล้วก็ท้าย
เอาไหมล่ะ
ใช่ครับเพราะว่ายืนในสนามนี่คือเห็นเลย
เด่นเลยครับเด่นเลยครับ
เด่นเด่นเรื่องผิวเนี่ยโหเด่นมากก็เราเก่าด้วยใช่ไหมพี่เราปูลี่ครับผม
เราเก่าใช่ สายบุรี
ส่วนเจ้านครนี่ก็ได้ สายเลือดเจ้าออมสินมาแล้วก็แม่ดอกคูณใช่ไหมพี่
ครับ
แม่พันธุ์
ใช่
อ่าอยู่นครปฐมนี่เข้าไปประกวดกับควายเผือก
ครับพี่พี่รบกวนเรียนตรงนี้
ครับผมเข้าประกวดไอ้เพราะตอนนั้นมันไอ้ประกวดรวมคือพวกเผือก
งานโคราชคราวที่แล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ชนะเลิศนะครับผมเจ้านคร แล้ว